สวัสดีค่ะทุกคน เราดีใจมากๆ เช้านี้เราได้ของแล้ว 2-3 อาทิตย์ก่อนเราสั่งของไปแล้วมันเพิ่งจะมาส่งวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ทุกคนนะว่ามันคืออะไร โอ้ยดีใจดีใจดีใจ เรารอคอยเราดีใจมากในที่สุดมันก็มาถึง คือช่วงนี้เขาติดโควิดกันใช่ไหมแล้วมันจะ ของมันส่งมาช้ามาก เราก็รอว่ามันจะถึงหรือเปล่า แต่เราโทรไปถามเขา เขาก็บอกว่า มันจะถึงใน วันศุกร์นี้ นั่นหมายถึงศุกร์ที่แล้ว เราก็รอรอรอเราก็คิดว่าถ้ามันไม่มาส่งวันนี้ เราจะโทรไปตามอีก เพราะของอ่ะส่งมาจากซิดนีย์ปกติคือใช้เวลาแค่2 วันก็จะถึงแล้ว แต่เนี่ยใช้เวลาอาทิตย์กว่า เราดีใจมาก
นี่เลยค่ะเพื่อนๆของที่เรารออยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวแพทจะเปิดให้ดูทีละอันเนาะ อันนี้คือของทั้งหมดที่แพทได้นะคะ เป็นแพทสั่งมาจากซิดนีย์ค่ะ เป็นเว็บของไทย หลักๆเลยก็คือ ปลาร้าค่ะ นี่ปลาร้านี้วันนี้ต้องใช้ตัวนี้แล้วล่ะ เพราะว่า มันเหมือนมีน้ำหยดๆออกมาค่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น อันเนี้ยเป็นยี่ห้อเดียวกันกับเมื่อกี้นะ แต่ว่ามันคนละสูตรกัน ก็ไม่รู้ว่าความแตกต่างมันยังไง อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ปลาร้าปลากระดีปรุงพิเศษ ไม่รู้มันรสชาติยังไง ส่วนนี่อันเนี้ยคือข้อผิดพลาด จริงๆแพทสั่งไปอีกยี่ห้อหนึ่ง แล้วอันนั้นนะ360 กรัม มัน6ดอล7ดอลสักอย่าง แต่เขาบอกว่ายี่ห้อนั้นนะไม่มี เขาก็เลยส่งอันนี้มาให้แพท และในเนี้ยต่อถุงคือ1ดอล90 ถ้า ที่เขาไม่มี แพทจ่ายไป6ดอล70หรือ6ดอล80เนี่ยค่ะ แพทต้องได้อันเนี้ยประมาณ 4 ถุง หรือประมาณ 3 ถุง แต่ว่าแพทได้แค่ 2 ถุง โอเคไม่เป็นไร แล้วอันนี้จริงๆก็สั่งอีกยี่ห้อหนึ่งเหมือนกัน อันนั้นมันราคา2ดอล40ต่อขวด แต่อันเนี้ย2ดอล99หักลบกลบหนี้ทั้งหมดแล้วแพทก็ จ่ายเกินไปประมาณ2ดอลเนี่ยค่ะ ก็เลยไม่รู้จะทวงเขายังไง ส่วนนี่ข้าวคั่ว ปกติก็ทำเองก็ได้ แต่ว่าขี้เกียจ ไหนๆก็สั่งออนไลน์แล้วก็เลยสั่งมาเลยเพราะเสียค่าส่งค่ะ ส่วนนี่ก็ได้เต้าเจี้ยวมาขวดนึงค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเลยที่สั่งอันนี้ แพทอยากได้แค่ปลาร้า แต่เพราะเสียค่าส่ง 20 ดอล แพทก็เลยโอเคเอานู่นเอานี่มา รวมๆกันหน่อยเพื่อไม่ให้ จ่ายตังค์ไหนๆก็เสียค่าส่งละ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้ว่าสั่งของพวกนี้ได้ที่ไหนแล้วเบอร์โทรติดต่ออะไร เดี๋ยวแพทจะใส่ไว้ลิงก์ข้างล่างนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะสั่งตามเอาไว้ทำกินง่ายๆที่บ้านเนาะ จริงๆของพวกนี้แพทหาซื้อได้ที่เมลเบิร์นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ติดล็อกดาวน์เราก็เลยไม่สามารถไปไหนได้ แล้วแพทนะเป็นคนที่ติดกินส้มตำมากชอบกินส้มตำแล้วการที่ไม่ได้กินส้มตำมาประมาณเดือนกว่าๆจะ2 เดือนแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือน จะลงแดงอะทุกคน คนที่เป็นสายส้มตำจะรู้ดีว่าความรู้สึกนี้มันเป็นยังไงเนาะ โอเค ในเมื่อเรามีปลาร้าแล้วเราไปเริ่มทำส้มตำกันดีกว่า วันนี้แพทจะทำส้มตำแตงนะคะ แตงกวาเนี่ยซื้อมาตั้งแต่วันจันทร์ เหี่ยวจนไม่รู้จะเหี่ยวยังไงแล้วค่ะ เอาเท่าที่มีของที่มีที่หาซื้อได้ในตอนนี้ จะต้องกินวันนี้แล้วล่ะ แล้ววันนี้แพทมีแขกรับเชิญที่มากินด้วยแต่ จะโชว์แต่มือยื่นมากินกับเรา แต่ไม่อยากโชว์หน้าไม่อยากออกสื่อ โอเคจ้ะเอาที่คุณสบายใจขอให้คุณอร่อยกับส้มตำของเรานะจ๊ะ โอเคค่ะนี่ส้มตำของแพทก็เสร็จแล้วมีขนมจีนนิดหน่อยกับไก่ผักนิดหน่อยไปกินกันเลยค่ะ วันนี้กิน2คนไม่ต้องกินคนเดียว แขกรับเชิญบอกว่าอย่าให้เห็นหน้าฉันนะ ฉันไม่อยากสูญเสียความเป็นส่วนตัว จ้ะมองบนแป๊บ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเท่านี้นะคะ จุใจมากกับส้มตำที่รอคอยมานานแสนนาน ถ้าชอบวิดีโอของแพทอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ